สวัสดีครับ FC ทุกท่านและก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้ผม พามาทำงาน เกี่ยวกับการปลดล็อก FRP ของ Infinix นะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสูงๆเลย ทำงานกันแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะ จิ้ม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 เอาเลย ช่องนี้ก็เป็นช่องของบ่าวผู้ไทยนะฮะกับร้านวัฒน์โมบายเหมือนกันแต่ บางที FC หลายๆท่านเคยติดตามอีกช่องหนึ่งผมมี2ช่องนะครับ ไปเรื่อยๆฮะแตะไปนี่ ทำตามกันไป ตรงนี้สำคัญมากครับพอแตะไปรูปโลกนี่ขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยแตะเข้าไป ข้างบนนี้ฮะตัวช่วยนี่ ขอความช่วยเหลือแตะ อย่างนี้เข้ามาที่หน้าตั้งค่าได้แล้ว เลือกเปิด การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเราต้องมาทำงาน คล้ายๆว่า ต้องไปเปิด ตัวที่มันเป็น ใส่รหัสหน้าจอนะครับของ Infinix ใจเย็นนะครับค่อยๆดูช้าๆเนี่ย แต่ก่อนผมก็เจอหลายเครื่องนะครับไม่ผ่าน แต่มาเจอรุ่นใหม่ๆโอ้เข้าใจวันนี้การงานมันทำอย่างนี้แต่เข้าไป ต้องมาเปิดตัวนี้ แต่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เอาใหม่ หาข้างบน หาตัวเลือกนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมหาก่อน คือระบบมันซับซ้อนแล้วทำให้เรางงหน่อยนิดหนึ่ง ผมก็ อันนี้ ย้อนกลับ ไปที่ตัวตั้งค่า เลือกตัวตั้งค่าก่อน ตัวตั้งค่ามันมี2ตัวนะ โอเคเลือก เปิดนะครับเปิดตัวนี้ แล้วก็เปิดข้างล่าง เมื่อเปิดมาแล้วตัวนี้จะบังคับให้เราใส่รหัสหน้าจอวิธีการคือแตะเข้าไปใส่รหัสหน้าจอ ใส่รหัสไปผมใช้เป็นเลข0นะครับเอาแบบง่ายๆ โอเคสแกนนิ้ว นะ คือเราเลือกสแกนนิ้วเพื่อจะใส่รหัสหน้าจอเพื่อจะเป็น เครื่องของเรา มันเหมือนบังคับให้ทำงาน ยืนยันตัวตนใหม่นะฮะ ใจเย็นนะครับรอให้สแกนนิ้วก่อน เมื่อสแกนนิ้วเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาไม่ต้องสนใจนะครับย้อนกลับมาเลย กลับมาที่หน้าปกติ เริ่มไปใหม่นะครับ พอนี้ก็ข้ามไปถัดไป นะครับเริ่มใหม่ใส่รหัส0ที่เราใส่ไว้นะครับเสร็จแล้วก็ถัดไป แค่นี้นะครับเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับ Infinix รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัว Hot 9 Play นะครับ ผ่านไปได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับจบงานได้เลย ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ Infinix มีจุดที่ให้เข้าเพราะว่าเป็นเครื่องที่ทำออกแบบมา ไม่ค่อยยุ่งยากกับการติดเมล มีการช่วยเหลือไว้เยอะ มาถึงจุดนี้จบงานนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ